แล้วก็ยังมีการแข่งขันเทนนิสนานาชาติด้วยนะคะ ในรายการ ไอ ที เอฟ World Tennis Tour ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โดยการแข่งขันนี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ ห้า แล้วกับเทนนิสหญิง ดับเบิลยู สิบห้า ในรายการ ไอ ที เอฟ World Tour นะคะ ซึ่งแข่งกันที่สนามกีฬากลางตุมปังค่ะ ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช รอบนี้นะคะเป็นการแข่งขันในรอบหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศค่ะ ซึ่งอีฟพัชรินทร์ชีพชาญเดชค่ะ คนนี้เป็นนักเทนนิสหญิงทีมชาติไทย เป็นแชมป์สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เป็นมือสี่ของรายการด้วยทำผลงานได้ดีค่ะ สามารถเอาชนะอลิเซียสมิธจากออสเตรเลียไปได้ สอง เซตรวด เจ็ดต่อหก ไทเบรก สิบเอ็ดต่อเก้า และ หกต่อสอง เลยทำให้คว้าแชมป์สัปดาห์ที่ สอง เป็นติดต่อกันแล้วนะคะ และยังเป็นแชมป์ ไอ ที เอฟ อาชีพรายการที่ เจ็ด ได้รับเงินรางวัลประมาณ แปดหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบ บาทค่ะ ซึ่งคะแนนสะสมตอนนี้เป็นคะแนนสะสมอันดับโลกนะคะ อยู่ที่ สิบห้า แต้ม ส่วนรองแชมป์เนี่ยได้เงินรางวัลไปกว่า ห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ แล้วก็คะแนนอีก สิบ แต้มค่ะ
ครับส่วนเทนนิสชายรายการ ไอ ที เอฟ World Tour นะครับชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศกษิดิศสำเร็จนักเทนนิสชายทีมชาติไทยแชมป์สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นมือ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ของโลกแล้วก็เป็นมือ ห้า ของรายการ ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบแปด นาทีเอาชนะภวิทย์สอนหลักทรัพย์ไป สอง เซตรวดนะครับ หกสาม และ หกสอง ก็ได้แชมป์ชายเดี่ยวนะครับที่วลัยลักษณ์เป็นสัปดาห์ที่ สอง ติดต่อกัน แล้วก็เป็นแชมป์ ไอ ที เอฟ อาชีพรายการที่ สาม ของกษิดิศด้วยรับเงินไปประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับคะแนนสะสมอันดับโลกอีก สิบห้า คะแนนส่วนรองแชมป์ได้ไปได้เงินรางวัลไป สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็คะแนนสะสมไป แปด คะแนนนะครับ
ค่ะ